ใครเรียกพี่น้อง เห็นบ่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหรั่ง พาเลาะครับผม กะคือเก่าแล้วครับพี่น้อง รอใช้งาน อยู่ฉะเชิงเทรา งานส่งมื้ออื่นครับ แต่บ่ทันได้เข้าไปขึ้นอยู่ครับพี่น้อง รถก็หลายอยู่ครับพี่น้อง ของเพิ่นก็โรงอาหารเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเอิ้นเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อนพี่น้อง อะไร เอ้า แกได้เข้าแล้วบ่ เอ้า อะไรวะ
ถ้าได้เข้าไปแล้วใครจะเฝ้าล่ะ ลืมว่าไม่ได้เข้า
ตกปลาพี่น้อง
มันเดือดยังนั่นน่ะ
เดือดแล้ว
จะต้มหมดไว้แล้ว นี่เขาไปใส่งานแล้วเหรอ
ยัง เขายังไม่เรียก
ออกไปแล้วสองคนน่ะ
เหรอ อะไรวะ
เขาไปแล้วเดี๋ยว ก็บอกให้เฝ้าไว้อยู่เนาะ
ชัดบ่พี่น้อง โทรศัพท์ใหม่ โอเคพี่น้อง ติดตามกันครับ ครับพี่น้องก็ได้เข้ามาใช้งานแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ รอแตะคนขึ้นครับผมพี่น้อง นี่ครับงานผมสองแถวที่พันซีลอยู่นี่ครับผม 1,700 700เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมเบิ่งจะข้าวก่อน726กล่องครับผม เอ้ย62กล่องครับ เว้ากลับกันเด้อพี่น้องเด้อ ก็ น้ำหนักก็อยู่ราวๆประมาณ23ตันกว่า24ตันกว่าหมดแล้วครับผม ใครอยู่ครับมันเป็นงานตัวเดียวกันครับผม ถ้ามีงานย่อย แล้วยี่ห้ออื่นผสมปนเปมาก ก็ลำบาก ตอนลงเด้อครับเด้อ ตอนขึ้นบ่เท่าใดครับตอนลงนี่สิลำบากครับผมเช็คกันตะพื้ตะพื้แล้วครับผม ชัดดีบ่พี่น้อง โทรศัพท์ไม่กล้องไม่ครับผม แดดก็ร้อนร้อนครับผม รอคนขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ นี่แหละครับ กำลังขึ้นงานแล้วครับผม แดดร้อนครับพี่น้อง แต่ว่าเมื่อวานฝนตก โดนอยู่ครับพี่น้อง จาก เมื่อคืนก็ว่าได้พี่น้องแต่ ตกเช้ามานี่โอ้ยแดด โอเคพี่น้องแล้วติดตามกันครับ ครับ ก็ตอนนี้อยู่อุดรเนาะ ก็มาลงของอยู่อุดรครับผม มาอุดรในรอบ 3 เดือนครับผม บ่ค่อยได้มาครับ ส่วนมากก็มีแต่ไปอีสานตอนบนกับตอนล่างเด้อครับเด้อ คือมืดแท้น้อนี่เนาะ รถบริษัทนี้หลายครับผม ออกมา 4 โมงแลงมื้อวานนี่ครับผม ก็มาฮอดตี 4 กว่าพอดีครับ งานด่วนครับผม บ่ได้จอดนอนเลยครับ ก็มานอนแค่จักชั่วโมงเองครับผม มื้อเช้านี้ ตอนนี้ก็เริ่มลงของได้ประมาณ 3-4 เลทแล้วครับผม มื้อนี้ก็แดดเด้อครับเด้อ ฮ้อน นี่ครับอีกคันหนึ่งมารอลงนำกันครับ โอเคครับ ผมขอจบคลิปลงแค่นี้เนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ